เลขดาวเด่นจักราศีประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดครับ สวัสดีครับ ต้อนรับนะโอ้โห เสียง ขอเคลียร์ก่อนเคลียร์คอก่อน นะฮะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ เลขดาวเด่นจักรราศีนะครับประจำวันที่ ที่อะไรนะหนึ่งพฤศจิกายน เกือบลืมนะขออภัยด้วยหนึ่งพฤศจิกายนนะสองห้าหกแปดครับอยู่ผมอาจารย์แมนโหรพลังเลขนะครับ นะครับเออนะเฮ้ยบางทีผมก็ชอบพูดเร็วนะเออบางทีพูดพูดเร็วเกินไปเป็นคนพูดรัวนะ เหมือนแบบสมองมันไปก่อนอ่ะมันมันมันไปเร็วจัดนะเออ นี่พยายามพยายามแก้อยู่พยายามพูดให้มันช้าลงนะครับบางทีเหมือนจะเป็นคน alert อ่ะ พูดเร็วนะฮะ ก็เดี๋ยวพูดให้ช้าลงนะครับ เออดาวเด่นนะ จากราศีก็คัดจากดวงดาวหกตัวได้เป็นเลขเออไม่ใช่ดวงดาวหกตัวดาวหกดวงนะครับอ่าเป็นตัวเลขหกตัวนะครับเป็นสูตรอ่าเฉพาะจริงก็ไม่ใช่สูตรอะไรหรอกเป็นการเอ่อพิจารณาดวงดาวนะเออแค่นั้นแหละเป็นการพิจารณาดวงดาวนะครับว่าดาวดวงไหนที่มันเด่นเนาะบนท้องฟ้ากำลังโคจรอยู่ในราศีนั้นราศีนี้ได้คุณภาพแบบไหนนะครับเอ่อเราตี แทนค่าเนี่ยเราตีตีค่าเนี่ยดวงดาวเนี่ยเราแทนค่าเป็นตัวเลขกันอยู่แล้วนะครับใน วิชา ดาราศาสตร์โหราศาสตร์แล้วพวกนี้ ในเฉพาะโหราศาสตร์เนี่ยเราแทนค่าดวงดาวเป็นตัวเลขอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นตัวเลขเราก็อดที่จะนำโหราศาสตร์เนี่ยเข้าไปแปะ เข้าไปเกี่ยวข้องไม่ได้ใช่ไหมเออเลขเบอร์โทรอย่างเงี้ยอ่าเอาโหราศาสตร์เข้ามาเกี่ยวนะครับเลขอะไรอีกอะเลขพวกเลขบ้านเลขรถอย่างเงี้ยเอาโหราศาสตร์เข้ามาแปะนะครับเพราะว่ามันมีแทนการแทนค่าเป็นตัวเลขไงรวมไปถึงเลข เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยนะครับเป็นเรื่องตัวเลขก็อดไม่ได้ไงที่จะต้องเอาโหราศาสตร์เนี่ยมาแปะนะครับมาอธิบาย มาคัดมาคำนวณนะครับมันก็เป็นการประยุกต์ขึ้นมาของมนุษย์นั่นแหละนะครับเราไม่รู้ว่ามันเอ่อได้ผลจริงไม่จริงแล้วแต่นะครับก็ทดลองกันไปนะครับมีเรื่องราวอีกมากมายหลายอย่างในโลกนี้ที่มันพิสูจน์ไม่ได้นะครับก็ปล่อยวางกันใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่านะครับ สำหรับเลข ดาวเด่นโอ้คอ ขออภัยนะฮะ เสียงแหบเสียงแห้งนะครับ นะใช้เสียงเยอะช่วงนี้ <laughs> ใช้เสียงนอกจากใช้เสียงเยอะนะยังใช้เงินเยอะด้วยนะ <laughs> โอ้ยอ่ะอ่ะอย่าไปพูดถึงมันนะรายจงรายจ่ายนะครับเราโฟกัสที่รายได้อย่างเดียวพอแล้ว <laughs> สำหรับนะครับเลขดาวเด่นจักราศีในงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็คือวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ ปรากฏว่าเลขดาวเด่นเขาเขามานะแต่เขามาในชุดสามตัวนะครับเป็นรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับอ่าก็คือ เราเลขท้ายสามตัวครับ ครั้งที่สองนะครับสี่เจ็ดหกอ่าสี่เจ็ดหกนะครับ เนี่ยดาวเด่นเขาเขามาอยู่นะครับ แต่ว่าก็เข้าใจได้นะครับเข้าใจได้ว่า เลขมันมีหกตัวเนาะแล้วท่านจะ ดึงออกมาเนี่ยสามตัวแล้วจะมาเล่นกลับไปกลับมาอีกแล้วจะมีโชคมันก็อาจจะเป็นโอกาสที่มันไม่ได้ง่ายนักอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับนะก็ แล้วแต่คนแล้วกันแล้วแต่คนนะบางคนก็บางท่านเนี่ยบริหารจัดการนะต้นทุนได้บริหารจัดการความเสี่ยงได้แล้วก็มีทุนทรัพย์จะอะไรจะเล่นจะอะไรก็ว่าไปนะครับส่วนท่านที่อ่าต้องการจำกัดงบหน่อยนะก็อาจจะไม่ได้เล่นในจุดนี้นะครับก็ถือว่าเอาไว้ ทาบเอาไว้เทียบนะกับเลขที่ท่านชอบจากสูตรอื่นๆก็แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ไกด์ไลน์นะเอามาเทียบกันดูนะครับ ดวงดาวนะครับที่โดดเด่นวันนี้นะครับคัดมาหกดวงนะเป็นหกหมายเลขนะครับนะก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะอ่าไม่ให้พูดพร่ำนำเพลงนะครับ ตัวแรกนะครับ ชื่นชอบราหูนะครับราหูเลขแปดนะครับเลขแปดนะครับก็ยังชอบอยู่นะถึงแม้ว่าเขาจะกำลังเขาก็จะเบาบางลงไปพอสมควรแล้วแหละนะครับคราวที่แล้วเนี่ยนะก็กะว่าเอ๊ะเขาอาจจะมาเบิ้ลนะ เลขแปดนะนะหมอแมนก็คิดว่าชอบแบบเบิ้ลๆน่ะนะครับเพราะเขายังเป็นเกษตราธิบดีเนาะแล้วก็โดนพระจันทร์เนี่ยโคจรมะเร็งด้วยนะครับ นะเกิดคู่ดาวสองแปด ก็เลยคิดว่า เลขแปดแปดนี่อาจจะมานะเออนะปรากฏว่าเขามานะแต่มา สามตัว ท้ายนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือแปดแปดเก้า แปดแปดเก้านะครับ เออเขา เขา <coughs> ไม่มาแปดแปดให้หมายถึงว่าเขาไม่มาเลขสองตัวให้เราเนาะเขามาเลขท้ายสามตัวนะครับ แปดแปดเก้านะก็สงสัยกำลังอาจจะลดทอนลงนิดหน่อย <laughs> นะครับแต่ทำไมเลือกล่ะรอบนี้ก็ชอบเพราะว่าอะไรดาวจันทร์ก็ วันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะ ดาวจันทร์โคจรไปร่วมเรือน กับราหูและเสาอยู่ที่ราศีกุมอีกแล้วนะครับรอบที่ผ่านมารอบสิบหกตุลาเนี่ยจันทร์เนี่ยโคจรเล็ง นะครับแต่รอบนี้จันทร์โคจร ทับ ราหูเออนะฮะโอ้โห โดยโดยกฎเกณฑ์ของโหราศาสตร์การกุมกันหรือทับกันมีอิทธิพลมากกว่า อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยเล็งกัน ราหูเลขแปดเนี่ยมาสอง สองตัวเหมือนกันก็คือแปด แปด เก้าแต่มาเลขท้ายสามตัว คือมาเบิลนะครับ รอบนี้นะครับอิทธิพลของการกุมหรือการทับกันเนี่ยมันมากกว่า ตีง่ายแบบ แบบบัญญัติยางแบบโง่ๆแล้วกัน มันต้องมามากกว่าเดิมอ่ะอ่ามันต้องมามากกว่าเดิมหรืออาจจะตำแหน่งที่ชัดที่สำคัญกว่าเดิมนะครับอ่า อ่ะตามนี้เพราะนั้นบางทีการดูพิจารณาดวงดาวอย่างเงี้ยตัวเลขก็ไม่มีอะไรมากนะดู ดูนี่แหละมีหลักการอยู่ง่ายๆนะครับอ่าเลือกเป็นเลขแปดแล้วกันนะจัดไว้หลักร้อยด้านบนนะครับต่อมาครับนะชื่นชอบเป็น มีแปดแล้วก็ต้องมีเจ็ด มีเจ็ดนะครับดาวเสาร์นะครับแน่นอนเลยเพราะว่าเขากุมหรือว่าทับกับราหูก็คือเลขแปดอยู่นะครับอ่ารวมไปถึงมีดาวจันทร์เข้ามากุมนะเข้ามากุมอยู่ในราศีกุม <laughs> จันทร์เข้ามากุมราหูและกุมเสาอยู่ในราศีกุมเป็นไงเท่ไปเลยนะกุมแล้วกุมอีกอยู่นั่นแหละนะครับอ่าคราวนี้การที่มากุมหรือมาทับกันร่วมเรือนกันเนี่ยนะครับในความหมายด้านการพยากรณ์นะเผื่อใครมาดูดวงหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยดีหรอกครับนะ เสากับจันทร์นะครับ ราหูกับจันทร์พวกเนี้ยบางทีมันก็มีความหมายที่ต้องระวังนิดหน่อยนะครับ ในความหมายเรื่องการพยากรณ์ดวงเรายกเอาไว้ คลิปนี้เราไม่ได้มาดูดวงมาอะไรนะครับเราแค่มาดูว่าดาวอะไรเด่นนะครับเพราะฉะนั้น เขาก็ถือว่าโดดเด่นอยู่นะครับได้เป็นคู่มิตรกับราหูด้วยนะครับเลือกดาวเสาร์เลขเจ็ดนะครับ ต่อมาครับอ่าก็พูดถึงดาวจันทร์ไปเมื่อกี้นะครับก็ยกมาทั้งกระบี่เลยแล้วกันนะครับทั้งแปดทั้งเจ็ดแล้วก็สองนะครับอ่าดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์ดาวจันทร์นี่จัดไว้นี่หลักหน่วยเลยนะครับ นะเพราะว่า ก็ตามมุมองศาเนาะแล้วก็จังหวะที่เขาเข้ามาเนี่ย นะอยู่ในเรือนลาภะของลัคนาดวงเมืองซะด้วยนะครับ วันที่สลากออกอ่าไม่ใช่วันยามที่สลากออกนะครับไปออกยามจันทร์ ก็คือวันที่สลากออกจะเป็นวันเสาร์นะครับสลากออกช่วงประมาณระหว่างสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาของยามจันทร์พอดีเห็นไหมเขาเป็นเจ้ายามเพราะนั้นโอ้โหเจ้ายามก็เหมือนเขาครองยามนั้น ก็ต้องเด่นถูกไหมอ่า ก็ตามนี้เลือกเลขสองนะครับเอาไว้หลักหน่วยเลยด้านบนนะครับ ต่อมาครับนะชื่นชอบเป็น <laughs> เลขห้า <laughs> เลขห้าครับดาวพฤหัสครับอ่าเลขห้าเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ย สองตุลาเนี่ยเขาย้ายเข้ามาที่กรกฎนะครองตำแหน่งมหาอุดนะครับแล้วก็ครองตำแหน่งนี้ไปถึงยี่สิบสามธันวาคมถึงแม้ว่าจะหลุดจากองศาของความเป็นมหาอุดไปแล้วแต่ว่าในลักษณะที่ดาวยังลอยอยู่บนพื้นที่นะครับพื้นที่ของอ่ากลุ่มดาวปูก็คือกลุ่มดาวกรกฎนะครับยังได้ตำแหน่งเป็นอุดอยู่นะครับก็คือสูงส่งนะเพราะฉะนั้นเรามองข้ามไม่ได้นะคราวที่แล้วเนี่ยหมอแมนเนี่ยชอบเลขอะไรชอบเลขห้านะครับก็ มีคนมาแซะ นะครับอยู่ สองสาม คอมเมนต์เนาะว่า ห้าไม่เห็นจะมาเลยนะบางคนก็บอกว่าโอ้โหห้ามาเต็มกระดานเลยนะครับแบบห้าไหนล่ะห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าคุณดูผลสลากจริงๆนะอ่าเลขห้าเนี่ยเขาก็มาให้เราเห็นถึงสี่ตัวนะครับ ถึงสี่ตัวนะครับ แค่เขาไม่ได้มาในตำแหน่งที่ ที่คุณเล่นน่ะนะครับหรือเป็นตำแหน่งที่คนนิยมเล่นกัน คนนิยมเล่นกันก็คืออะไรสองตัวบนสองตัวล่างใช่ป่ะเอออันนั้นคือคือคือตลาดแมสตลาดแมสแบบคนทั่วไปอ่ะเขาจะเล่นกันแค่นั้นแหละนะครับ <laughs> ก็เน้นว่าอุ๊ยห้าจะต้องมาข้างบนอ่าหรือมาข้างล่างอะไรเงี้ยนะครับหมอแมนก็หวังให้มันเป็นอย่างนั้นแหละนะครับแต่ว่า ลักษณะการคัดดวงดาวเนี่ยก็ดูความที่มันเอ่อเจิดจรัสบนท้องฟ้าเนาะว่า มีอิทธิพลมากที่สุดเนี่ยนะครับก็คือดาวพฤหัสนะครับปรากฏว่าเขามาเนี่ยเขามาทั้งสี่ตัวนะเอ่ออย่าง รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเลขด้านหน้าเขามาศูนย์ห้าเก้าเนาะเห็นไหมก็มาเลขห้าเลขหน้าสามตัวมาเก้าห้าห้านะ แล้วก็ห้าสามหนึ่งนะเห็นไหม เลขห้าเนี่ยมาทั้งหมดสี่ตัวนะ ถามว่าเด่นไหมมันเด่นอะแต่แค่มันไม่ได้มาในตำแหน่งที่คนทั่วไปเล่นนะครับซึ่งรอบนี้หมอแมนก็เลยจัดไว้ห่างๆหน่อยนะเอาเป็นหลักร้อย นะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเขาก็มาหลักร้อยนะเลขหน้าสามตัวเห็นไหมหลักร้อยนะครับรอบนี้ก็ยังจัดไว้นะครับยังให้ความสำคัญของเขาเพราะว่าความเป็นอุดนะครับคือสูงส่งนั่นเองนะครับเลขห้าเนาะต่อมาครับอ่า เลือกเป็นดวงดาวที่โคจรยกย้ายนะรวดเร็ว แต่วิกลคติคือมีเดินหน้ามีถอยหลังมีหยุดนิ่งนั่นก็คือดาวพุธครับ ดาวพุธเนี่ยช่วงระหว่างวันที่ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยย้ายสองรอบนะฮะ ย้ายสองรอบ ยี่สิบสามตุลาเนี่ยนะมีการเดินวิกลคติเข้าไปกินพื้นที่ราศีพิจิกนะครับ เข้าไปที่ราศีพิจิก <laughs> และอยู่ไม่นานนะฮะ ก็มีการขยับนะเดินวิกลคตินะ ถอยหลังกลับมาที่ราศีตุลอีกแล้วนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะฮะ เพราะฉะนั้นก่อนวันสลากออก วันเดียวนะฮะ สลากออกหนึ่งพฤศจิกา ดาวพุธเนี่ยย้ายกลับมาสาม สิบเอ็ด ตุลาคมเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบสองนาที นะครับเป็นการเดินแบบวิกลคตินะครับ <laughs> ภาษาชาวบ้านบอกเดินวิปริตไม่ถึงขนาดนั้นเดินเขาเรียกเดินวิกลคติภาษาดาว นะครับเพราะนั้น เดินย้ายสองรอบในรอบประมาณ เจ็ดแปด วัน ต้องเลือกครับนะเลือกเป็นดาวพุธเลขสี่จัดไว้นะครับ ตำแหน่งหลักสิบด้านล่างนะครับตำแหน่งสำคัญอยู่นะ และดาวดวงสุดท้ายนะครับ เลือกเป็นดาวอังคารเลขสามนะครับ เหตุผลกลใดนะครับอังคารเนี่ยยกย้ายวันที่ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ เวลานะครับดูเวลานิดนึง ย้ายแปดโมงเช้านะครับแปดโมงสามสิบเก้านะครับนะการยกย้ายยกย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และเทวีโชค ควบสองตำแหน่งเลยนะ ควบสองตำแหน่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเลือกเด่นที่สุดดาวที่โดดเด่นที่สุดหนีไม่พ้น ดาวอังคารเลขสามเด่นที่สุดนะครับแล้วดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็น เลขที่หมอแมนชอบที่สุด นะครับเลขสามอันนี้คิดว่านะอ่าเดี๋ยวดู ตัวเลขดูดวงดาวอื่นๆอีกสักทีหนึ่งนะครับ เช็คอีกสักทีหนึ่งรีเช็คอีกสักทีหนึ่งว่า อังคารเนี่ยที่สุดหรือเปล่านะครับแต่แนวโน้มน่าจะที่สุดนะเพราะยกย้ายเนี่ยได้เป็นเทวีโชคด้วยได้เกษตราธิบดีด้วยนะครับถือว่าสำคัญแล้วก็ในแง่การพยากรณ์ก็พยากรณ์ดีนะถึงแม้ว่าจะเล็งกับมฤตยูนะครับแต่มีจุดดีนะฮะเพราะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้นะครับจัดไว้เนี่ยตำแหน่งหลักหน่วยด้านล่างถือว่าตำแหน่งเด่น <laughs> ตำแหน่งเด่นเลยนะครับ ก็เลือกเป็นดาวอังคารเลขสามนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับเลขดาวเด่นจักราศีนะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดนะครับก็คือแปด เจ็ด สอง ห้า สี่ สามนะครับแปด เจ็ด สอง ห้า สี่ สาม จัดเรียงตามตำแหน่งไว้ประมาณนี้นะครับส่วนท่านชื่นชอบตำแหน่งไหนอะไรยังไงอยากจะสับเปลี่ยนนะตามดุลพินิจและวิจารณญาณของท่าน ส่วนตัวได้เลยนะครับเปิดกว้างอยู่แล้วนะครับไม่ได้ฟิกไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับเป็นความชอบส่วนตัวเนาะที่จัดเรียงเอาไว้นะครับ อ่ะหยิบจับตัวไหนนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆ <coughs> มีโชคกันนะครับแล้วก็ อย่าลืมไปทำบุญนะฮะจากการทำบุญเนี่ย เดี๋ยวจะอยู่ในคลิป เลขเด่นดาวดีสิบสองราศีรวมไปถึงเลขนำโชคตามวันเกิดเป็นการทำบุญเสริมดวง แล้วก็เสริมโชค ในงวดนี้โดยเฉพาะด้วยนะครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอแมนพลังเลข วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ